โอ้โห เล็กขนาดนี้พี่ยังเก็บรายละเอียดได้ชัดมากๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับผลิตปิดพระอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผลิตจะพาพี่ๆมาอยู่กับ เหรียญท่านเจ้าคุณพัฒน์ณวัดห้วยด้วนนะครับ จะเป็นเหรียญเม็ดยานะครับพี่รุ่นชื่อว่าทรัพย์ไหลมานี่นะ นะครับ ก็จะสกรีนเป็นสีรุ้งๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของเหรียญรุ่นนี้นะพี่นะ ด้านล่างก็คือหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เขาก็จะมาพร้อมกล่องเป็นสีขาวๆขุ่นๆแบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทำไมถึงชื่อว่า เหรียญเม็ดยานะครับ นะ ปะ ในเหรียญรุ่นนี้นะครับปริศไปปิดมาทั้งหมด8รุ่นนะครับ ก็จะเป็นเหรียญเม็ดยานะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเม็ดยาแบบไหนยังไงนะครับ มาดูกัน เหรียญแรกนะครับปริศขอ เปิดกล่องนี้นะครับพี่ 1 2 3นี่นะครับ ได้เนื้อเป็น เนื้ออะไรวะ อันนี้นะครับปริศจะได้มาเป็นเนื้อปีกเครื่องบินลงยาชมพู นี่นะครับพี่ ฉายาว่าเหรียญเม็ดยานะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญที่เล็กที่สุดณขณะนี้เลยนะครับ เล็กเท่าเม็ดยาเลยนะ เอาจริงๆนะ เล็กมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเล็กขนาดนี้จะมีรายละเอียดขนาดไหนนะ นี่มา เดี๋ยวปริศขอซูมนะครับ ซูมดูนะครับ งานหน้าหลวงพ่อในเหรียญเม็ดยานะครับ น่าจะซูมได้ประมาณนี้นะพี่นะ นี่นะครับ สวยคมชัดนะพี่นะ แววตาของหลวงพ่อชัดเจนนะครับ บล็อกหน้าหลวงพ่อคมชัดนะพี่ เห็นไหมครับ เราสามารถเห็นจมูก เห็นริมฝีปากหลวงพ่อได้ชัดนะครับ แล้วก็เห็นไฝหลวงพ่อ เห็นไหมครับ นะครับ รอยประสบการณ์ รอยตรงหางตานะครับ ก็เห็นชัดนะ ตรงหน้าผากก็เห็นชัดนะครับ ดูไรเกษานะพี่ ยังเห็นชัดเลยนะครับ ปริศจะบอกว่า คมชัดนะพี่ เก็บรายละเอียดได้ชัดมากๆ ครบมากๆนะครับ ขนาดเหรียญเล็กมากจริงๆนะพี่นะ เท่าเม็ดยานะ ดูอันนี้คือนิ้วชี้ของปริศนะครับ เล็กกว่านิ้วชี้ของปริศอีกนะ แต่เก็บรายละเอียดได้ดีมากๆนะครับพี่ โอ้โห ประทับใจนะครับ อันนี้ปริศจะได้เป็นเนื้อปีกเครื่องบินลงยาชมพูนะครับ แล้วก็เป็นบล็อกคุยพื้นอีกต่างหากนะพี่นะ นี่นะครับ มา เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะพี่นะ ว่าจะเป็นออกแบบแบบไหนนะครับ 1 2 3 นี่นะครับก็จะเป็นอักขระยันต์ล้อมรอบแบบนี้นะพี่นะ นี่นะครับโอ้โหเล็กมากนะเล็กจริงๆนะครับ มา เดี๋ยวขอลองใช้กล้อง ส่องพระส่องดูนะครับ ก็จะมีนี่นะครับอักขระยันต์แล้วก็มีตอกตรงนี้ด้วยนะครับด้านซ้ายมือเห็นไหมครับ นะ นี่นะครับ ตรงกลางก็จะเป็นไก่แจ้นะครับ1ตัวชัดๆแบบนี้นะ ล้อมรอบด้วยอักขระยันต์ นะครับ แล้วก็ด้านข้างขอบด้านข้าง ถ้าปริศดูไม่ผิดนะครับน่าจะเป็นเหมือน ชื่อวัดแล้วก็ชื่อหลวงพ่อเนาะ นี่นะ <laughs> กล้องไม่โฟกัสนะครับเดี๋ยวดูอย่างนี้ดีกว่าเนาะ นี่นะครับหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมนะครับ วัดห้วยด้วนนะพี่นะนี่นะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับ 2564 นะครับ นี่นะ สวยมากๆนะพี่นะ คมชัดนะครับแล้วก็ส่วนหมายเลขนะครับเขาก็จะตอกตรงนี้นะพี่ ก็จะได้เป็นหมายเลข 425 นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปเร็วๆนะครับเพราะว่าวันนี้ มีทั้งหมด8กล่อง8เหรียญนะครับเดี๋ยวเราจะได้ประหยัดเวลากันนะพี่นะ ไป เดี๋ยวไปดูเหรียญที่2กันนะครับ นี่นะ 1 2 3อันนี้นะครับก็จะเป็น โอ้โห อันนี้นะพี่นะจะเป็นเนื้อเงินลงยาแดงนะครับหน้ากากทองคำแท้นะครับ นี่นะครับจะเป็นรายการที่1นะครับอันนี้ปริศไปลุ้นมานะครับแล้วก็ได้ งานหน้ากากทองคำนะครับมาดูกันนะพี่ งานหน้ากากทองคำนะพี่นะ นี่คุ้มค่ามากๆนะครับสวยมากๆนะพี่นะ อันนี้งานหน้ากากคมชัดนะครับเห็นแววตาหลวงพ่อคมชัดนะจมูก 100% นะพี่นะ เก็บรายละเอียดงานหลวงพ่อได้สวยมากๆนะพี่ในงานหน้ากากทองคำนะครับ นี่ดูเอานะมา เดี๋ยว ขอ เอาออกมาจากซองดีกว่าเนาะ จะได้เห็นกันชัดๆนะครับ จะเป็นเนื้อเงินนะพี่นะอันนี้จะเป็นเนื้อเงินนะครับ เล็กแต่ไม่ธรรมดานะครับพี่จิ๋วแต่แจ๋วนะครับนี่นะครับเล็กมาก เก็บรายละเอียดงานหลวงพ่อดีมากๆนะครับ อันนี้เป็นหน้ากากทองคำนะครับคุยพื้นลงยาแดงนะครับเป็นเนื้อเงินนะมาเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะพี่ นี่นะครับ สวยมากๆนะพี่นะ นี่นะครับ สวยๆ เนื้อเงินตรงนี้นะครับ ของปริศจะได้หมายเลข 186 เลขมงคลนะพี่นะ 186 168 นะครับ คือความหมายคือรวยทางเดียวนะครับ เป็นเลข ที่มีความหมายเหมือนกันนะพี่นะ มา เดี๋ยวไปเหรียญที่3กันนะพี่ นี่ ในกล่องที่3นะครับ 1 2 3อันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะพี่นะ มาดูเนื้อทองแดงกันนะครับ นี่นะ ซูมนะครับ นี่นะครับ เนื้อทองแดงนะครับ น่าจะเป็นทองแดงผิวไฟเนาะ แบบนี้นะครับ บล็อกคุยพื้นลงยาเหลืองนะพี่นะ นี่ สวยนะครับ สวยๆ นะ สวยมากๆนะครับ งานหน้าหลวงพ่อคมชัดเหมือนเดิมนะครับ นี่เหมือนกันนะ ด้านหลังนะครับ อันนี้ปริศจะได้หมายเลข 1434 นะครับ เนื้อทองแดงผิวไฟลงยาเหลืองนะครับ นี่มา เหรียญที่2 เดี๋ยวเราไปเร็วๆกันนะพี่นะ เหรียญที่3 ต่อไปเหรียญที่4นะครับ 1 2 3อันนี้นะครับจะคล้ายๆเนื้อเงินแต่ไม่ใช่นะพี่นะ จะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ นี่นะ มาซูมดูเนื้ออัลปาก้ากันนะครับ นี่นะครับ เนื้ออัลปาก้านะพี่นะ ก็จะตอกสัญลักษณ์เหมือนกันนะครับ ทางบนซ้ายนะครับ นี่นะครับ อันนี้ของปริศจะได้หมายเลข 144ไม่ใช่นะพี่นะ ได้หมายเลข 244 นะครับ นี่นะ มาไปดูด้านหน้ากัน 1 2 3นะครับ ก็จะเป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาลายธงชาติ ลงยาจีวรเหลืองนะพี่นะ เป็นยังไงบ้างครับพี่ เนื้ออัลปาก้านะครับ หน้าหลวงพ่อนะครับ คมชัดเหมือนกันนะครับพี่นะ ไม่ว่าจะอยู่ในเนื้อไหนก็คมชัดนะครับ เห็นไหมครับพี่ สวยนะ ทำงานออกมาได้แบบละเอียดมากนะครับ ขนาดเหรียญเล็กมากนะครับพี่ เล็กจริงๆนะ มา เหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไปนะพี่นะ ไปกันเร็วๆนะพี่ 1 2 3เหมือนเนื้ออัลปาก้าเนาะ เดี๋ยวมาดูก่อน นะครับ ว่าเป็นอะไรนะครับ อ๋อ อันนี้จะเป็นเนื้อปีกเครื่องบินนะพี่ เป็นเนื้อปีกเครื่องบินลงยาแดงนะครับ มาดู งานลงยาแดงของเนื้อปีกเครื่องบินกันนะครับ นี่นะ อันนี้ปริศจะซูมได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าซูมเยอะกว่านี้นะครับ เดี๋ยวภาพจะแตกนะครับ นี่นะครับ เนื้อปีกเครื่องบินคุ้ยพื้น ลงยาแดงนะครับพี่ โอ้โห สวยมากๆนะ เหรียญเม็ดยานะครับ เหรียญเม็ดยารุ่นทรัพย์ไหลมานะครับ มา เหรียญต่อไปนะครับ เหรียญที่6นะครับ เหรียญที่6ของปริศจะได้อะไรนะครับ 1 2 3นี่นะ มาดูเปิดดีกว่า จะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟเหมือนเดิมนะครับ นี่นะ อันนี้จะได้หมายเลข ในเหรียญนี้ของปริศจะได้หมายเลข 543 นะครับ โอ้ เลขเรียงนะครับ เลขเรียงนะครับ 543 นะครับ โอ้โห สวยนะ สวย ไปดูด้านหน้ากัน 1 2 3นี่นะครับ ก็จะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ ลงยาม่วงนะครับ เป็นบล็อกคุ้ยพื้นนะ ใช่ไหม นี่นะครับ มีงานคุ้ยพื้นอยู่นะครับ เป็นบล็อกคุ้ยพื้นนะครับ ลงยาม่วงนะพี่นะ นี่นะ นี่นะ มา เดี๋ยวไปเหรียญต่อไปเลยนะครับ นี่นะ เหรียญที่7นะครับ เหรียญที่7ของปริศ 1 2 3อยู่นี่ โอ้โห มาแบบนี้เลยนะครับ อันนี้นะครับ ปริศจะได้เป็นเนื้อปีกเครื่องบินลงยาเหลืองนะครับ จะเป็นเนื้อปีกเครื่องบินลงยาเหลืองนะพี่นะ นี่ มาซูมกัน <laughs> มาซูมดูกันนะครับ นี่นะ หน้าหลวงพ่อสวยคมชัดมากๆนะพี่ เห็นไหมครับ <laughs> สวยนะสวย ไปดูด้านหลังกันนะครับ อันนี้นะปริศจะได้หมายเลข4หลักเลยนะครับ จะได้หมายเลข1337นะครับ1337นะ ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ ใช่นะครับพี่ 1337นะครับ เป็นเนื้อปีกเครื่องบินลงยาเหลืองนะครับ มา ในกล่องสุดท้ายนะครับ ในกล่องสุดท้ายมาดูกัน นี่นะครับ 1 2 3 นี่นะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับพี่ เหรียญสุดท้ายนะครับ ของปริศจะได้เป็น เนื้อทองทิพย์คุยพื้นลงยาแดง นี่นะครับ สวยคมชัดนะครับ ในเนื้อทองทิพย์นะ อันนี้น่าจะได้เป็นเหรียญแรกนะครับ ที่ได้เป็นเนื้อทองทิพย์นะพี่ นะครับ สวยนะเห็นไหมครับ มาด้านหลังนะครับ ก็จะได้เป็น หมายเลข13ไม่ใช่นะครับ ได้เป็น1423นะครับ เป็นเลข4หลักเรียงสลับนะครับ1 2 3 4นะครับ ก็เป็น1423นะครับ นี่นะ เป็นยังไงบ้างครับพี่ อันนี้คือ เหรียญเม็ดยานะครับ เดี๋ยวมาดูงานหน้ากาก ทองคำดีกว่าเนาะ อีกสักรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับพี่ หลังจากได้เห็นเหรียญเม็ดยานะครับ รุ่นทรัพย์ไหลมา รู้สึกยังไงกันบ้างครับ สำหรับปริศนะครับ ปริศประทับใจความเล็กนะครับ แล้วก็เก็บงานเก็บรายละเอียดได้ดีมากๆนะครับ จะบอกว่าบล็อกหน้าหลวงพ่อเหมือนมากๆนะ ขนาดว่าเหรียญทำออกมาเล็กมากๆนะครับ ยังสามารถมองออกนะครับ ว่านี่คือบล็อกหน้าหลวงพ่อพัดนะครับ เห็นไหมครับ สวยนะสวย นี่นะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อเงินนะครับ ลงยาแดงหน้ากากทองคำแท้นะ สวยจริงๆนะพี่นะ สุดท้ายนี้นะครับ ปริศก็จะฝากพี่ๆนะครับ ฝากคอยติดตามเป็นกำลังใจให้ปริศหน่อยนะครับ แล้วมาดูกันว่าคลิปวิดีโอหน้า ปริศจะนำเหรียญรุ่นไหนเกจิไหนนะครับ ไปปิดมาเปิดให้พี่ๆได้ชมกัน สุดท้ายนี้สุดท้ายจริงๆนะพี่นะ สวัสดีครับ ประทับใจอ่ะ